สวัสดีครับก็กลับมาพบพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event Shadow from ABYSSES กันนะครับ แล้วพี่ก็จะตกเพิ่มสงสัยแม่งเหยื่อไม่พอแน่เลยเว้ยกู มีแววกูจะได้โดนอีก400แล้วเนี่ยไอ้เชี่ย จืดเลยกู เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะพี่ดู เดี๋ยวพี่ขอเช็คเฟซแป๊บหนึ่งนะนาน ว่าแหละเกือบลืมรีแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว พี่ขอไปรีแป๊บ อ๋ออันนี้ไม่ต้องรีอันนี้ไม่ต้องรี อันนี้พี่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บลืม ไปตกต่อ ลืมสนิทว่ามันได้แค่ไปเก็บเฉยๆ ม่วง ม่วง5ฟ้า6ฟ้า2ม่วง1ม่วง2ฟ้า2โอเค โอ้โหม่วง3ฟ้า2โอ้ยจืดเลยกู ม่วง4ไอ้ม่วง3ฟ้า4โอ้ยสับสน ม่วง5ฟ้า3เอ้ยฟ้า5ม่วง3เอ้ากลัวอีกแล้ว น่าจะได้5กับ4อ่ะเหยื่อเลยอย่างละอัน มา อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูเพิ่งได้คิงแคปไปไม่ใช่เหรอวะ เอ้ย เอ้า แล้วมันได้ซ้ำเนี่ยนะ ตลกอะ เอากูหลอนไหมเนี่ยได้คิงแคปมา2ตัว หลอนเลย เพราะว่าพี่ได้คิงแคปมาก่อนรอบหนึ่งแล้วไงเอ้าแล้วทำไมมาให้คิงแคปกูซ้ำมาวะเนี่ย งง ก็ครบพอดีแล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะให้ไอ้นี่ drop เพิ่มมาอีกไหมเพราะว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าปกติมันจะได้ใหม่อย่างละตัวแล้วทำไมสงสัยอันนี้ออกก่อน raid แน่เลย ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป Zombie Frontier 4 นะครับในส่วนของ Event Shadow from ABYSSES นะครับพี่ก็ไม่คิดนะว่ากูจะได้อีตัว King Cap มาอีกตัวเนี่ยแม่งได้2ตัวเลย ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ